สภาพเดิมๆเลยนะครับ เห็นไหมครับมีผิวแบบนี้ก็รับราคาดีๆไปเลยครับเหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับยอดก็เกือบ
สลามและสวัสดี FC ของช่องร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณนะครับวันนี้เนี่ยผมมีนัดรับเหรียญนิดหน่อยนะครับที่เรามาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนั้นเรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
ตอนนี้ผมมาถึงอำเภอยะหาจังหวัดยะลาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนะครับวันนี้นัดรับเหรียญเทรดดอลลาร์ทั้งหมด4เหรียญนะครับปกติรุ่นนี้รับซื้ออยู่เหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับปกติ เหรียญ รุ่นเนื้อเงินเนี่ยผมจะฝากตลอดเลยนะครับว่าห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดนะครับปล่อยไว้สภาพเดิมๆเลยนะครับ เห็นไหมครับมีผิวแบบนี้ก็รับราคา ดีๆไปเลยครับเหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับยอดก็เกือบ 20,000 บาทรับเงินสดไปเลยนะครับขอบคุณครับ ถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันชัดๆกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนะครับสำหรับเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับทั้งหมด4เหรียญนะครับก็จะเป็นรุ่นเดียวกันหมดเลยนะครับก็คือรุ่นเหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับซึ่งเหรียญรุ่นนี้เนี่ยผมรับซื้ออยู่เหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ เหรียญพวกนี้เนี่ยผมจะฝากตลอดเลยนะครับว่าเหรียญ เนื้อเงินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนครับถ้าเป็นรุ่นตัวแพงพวกอายุ100 ปีเนี่ยห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดนะครับก็ต้องปล่อยไว้สภาพเดิมๆนะครับอย่างเช่นถ้าเหรียญนี้เนี่ยดำๆแบบนี้ ห้ามไปขัดนะครับก็ปล่อยไว้เดิมๆแบบนี้นะครับไม่งั้นราคาตกได้นะครับอย่างเช่น อีกนิดนึงตรงนี้อาจจะมีสนิมนิดหน่อยเนี่ยก็ปล่อยไว้นะครับอย่าไปแกะอย่าไปอะไรครับเดี๋ยว ผิวมันเสียหมดเลยครับทำให้ราคาตกได้นะครับก็ปล่อยไว้สภาพเดิมๆนะครับอันนี้ผิวเดิมๆนะครับก็จะได้ราคาดีนะครับ โอเคนะฮะได้มา4เหรียญสภาพก็สวยๆกันทั้งนั้นเลยครับเนี่ยมีผิวหมดเลยครับอันนี้มันวิ่งวิ่งอย่างนี้ก็คือมาจากผิวเดิมๆนะครับบางคนเข้าใจผิดครับ เห็นดำๆแบบนี้ อาจจะไปแช่ M150 หรือว่าไปแช่กับฉลามเนี่ยทำให้ราคาตกครับ ก็ปล่อยไว้ดำๆเลยครับอย่าให้มันขาว เขาเข้าใจผิดครับชาวบ้านคิดว่า ดำๆนี่ไม่สวยก็เลยช่วยไปอาจจะไปใส่ในน้ำส้มสายชูครับทำให้ผิวมันเสียหมดเลยทำให้ราคาตกครับจากเหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 ก็จะไม่ถึง 3,000 แล้วนะครับถ้าว่า เข้าใจผิดเนี่ย ไปแช่ใน น้ำส้มสายชูครับทำให้ราคาตกเลยครับต้องปล่อยไว้สภาพเดิมๆแบบนี้นะครับถึงจะได้ราคานะครับ ถ้าปีหายากจะมีอยู่2ปีนะครับก็ดูให้ดีนะครับก็คือปี 1921 เราดูตรงนี้ครับ 1921 แล้วก็ 1935 เหรียญละ 500,000 ถึง 1 ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่า2ปีนี้มันหายากมากเลยครับส่วนใหญ่จะเจอเหรียญปลอมผมเองยังไม่เคยได้ครับ ก็ระวังให้ดีครับอย่าคิดว่าถ้าเจอ 1921 กับ 1935 นี่โชคดีไปรีบไปซื้อเลยมันไม่ใช่นะฮะ ต้อง เช็คก่อนครับอาจจะส่งรูปทักมาในข้อความของผมก่อนว่าแท้ไม่แท้นะครับ เพราะว่าผมจะช่วยดูเบื้องต้นให้นะครับว่าแท้หรือไม่บางคนอาจจะรับไม่ได้ครับถ้าผมบอกว่าไม่แท้เนี่ยบางคนก็ อาจจะมาว่าผมเอ้าผมเจอ 1921 1935 แล้วทำไมไม่ซื้อล่ะฮะ อะไรอย่างนี้คือผมก็ต้องเช็คก่อนนะครับว่าแท้ไม่แท้ผมก็ต้องสอบถามทีมงานผมว่าแท้ไม่แท้นะครับถ้าแท้ก็รับซื้อฮะเหรียญละ 500,000 ถึง 1 ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับปี 1921 และ 1935 ใครมีอะไรอีกที่อยากจะเสนอแนะหรือว่าแนะนำมาก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับเช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับหรือว่าเหรียญ $1 หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น EP นะครับ เหรียญถัดไปก็คือ เขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับประมาณ 300-500 บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมี2รุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก27 กรัม
จะผลิตแค่ 2 ปีก็คือปี 1903 และ 1904 เราดูตรงนี้นะฮะ 03 กับ 04 ส่วนรุ่นเล็ก จะมี 3 ปีก็คือปี 1907 1908 และ 1909 นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเหรียญสเปนเนี่ยอายุ 200 กว่าปี แต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ 500 ถึง 1,500 บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆ เช่นคาร์ลอส 3 คาร์ลอส 4 พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆ อย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ ประมาณ 100 ถึง 200 บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะ ต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่ 8 นะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับ สตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ20 สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ20 สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่3ราคาก็คือ50และ20 50และ20ที่มีราคาก็คือเฉพาะ20 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญร7นะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่2ราคาก็คือ25และ50 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่6นะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของร5นะครับร5เช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรสและมีรส มีรสเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่120จนถึง126ต่อไปมาดู ช้างในพานของร5นะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของร4ร4จะคล้ายๆกับร5เลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดูพดด้วงนะครับพดด้วง
จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่ 9 หน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญ20 บาท 3 รอบของร9นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญ50 บาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญ50 บาทวาระ100 ปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่150 บาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ150 บาท อันนี้ก็วาระ150 บาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระ200 บาทนะครับเราดูตรงนี้นะฮะวาระ200 บาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระ600 บาทนะครับ อันนี้ก็600 บาทนะครับ อันนี้ก็600 บาทนะครับ ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้นสามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ 0848906320 หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ID Line Ronnie A9 เรามาชมตัวอย่างแบงค์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนร9จำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นเลขแดงคือเลข123จะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ